มาค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ดิฉันเนี่ยจะมา unboxing ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าวันนั้นที่ดิฉันเข้าไปในร้าน แอร์เมส เนี่ยแล้วกลับออกมา หลังจากที่ได้ถูกเชิญเข้าห้องรับเนี่ยดิฉันได้อะไรมาบ้างนะคะ ก็วันนั้นนะคะที่ดิฉันจากคลิปที่แล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ ดิฉันได้พาไปดูเจ้าตัวจิวเวลรี่ของแบรนด์ Bulgari นะคะ แล้วก็ของแบรนด์ Cartier นะคะ แล้วตอนท้ายคลิปเนี่ยดิฉันก็ยังให้เทคนิคว่าทำยังไงที่คุณสามีจะซื้อจิวเวลรี่ให้นะคะ ก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามเนี่ยกลับไปดูกันได้นะคะ แล้วก็ดิฉันเนี่ยได้เกริ่นไว้ให้ตัวอย่างไว้นิดนึงว่าดิฉันเนี่ยได้ถูกเชิญเข้าห้องลับนะคะ ก็เลยวันนี้ได้ถือโอกาสที่จะมาแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนั้นที่เข้าไปนะคะ ก็ พอซื้อน้องกระเป๋าอันนี้เสร็จปุ๊บก็คือซื้อของเล็กๆน้อยๆตามที่เห็นนะคะ เพื่อที่จะไปเป็นของขวัญให้คุณเพื่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยกำลังจะไปเยี่ยมคุณเพื่อนนะคะ แล้ว SA ดิฉันเนี่ยก็ได้ให้เป็นก๊าซ เป็นวิธีการผูกผ้าพันคออะไรประมาณนี้มาด้วยนะคะ วันนั้นก็คือมีเท่านี้จริงๆ ไม่ได้ซื้ออะไรออกมาอีกเลยนะคะ แล้ว story อะไรยังไงเนี่ยเราดิฉันได้อะไรมานะคะ กล่องใหญ่ขนาดนี้มินิเคลลี่คงไม่ใช่แน่นอนนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ แล้วก็ตามที่บอกไว้นะคะว่าวันนั้นเนี่ยไม่ได้ตั้งใจเลยนะคะ ที่จะไปดูจิวเวลรี่ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปซื้ออะไรเลยนะคะ แต่กลับได้น้องกระเป๋าใบนี้ออกมานะคะ ก็เราไปดูกันนะคะ แล้วก็ตามในรูปนะคะ ก็คือมีใบเสร็จ แล้วก็มีตัวเจ้าตัวการ์ดที่บอกวิธีผูกผ้าพันคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาให้ วันนั้นนะคะที่เข้าไปเนี่ย SA ดิฉันเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ คืออยากรีบเข้าไป คือเอาถุงกันฝนเสร็จปุ๊บอยากออกทันที เพราะว่ารู้ว่าถ้าอยู่นานเนี่ยกูเสียตังค์แน่นอนนะคะ <laughs> ก็เลยว่าจริงๆแล้วก็คือไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่เลย นางพนักงานขายของดิฉันนะคะ นางก็ถามแล้วว่าเธอ อันนี้เธอยังอยากได้อยู่ใช่ไหม อะไรยังไง เดี๋ยวฉันไปดูให้นะ เราก็บอกโอเค เดี๋ยวนั่งรอ เราก็นั่งรอ คือจริงๆเราก็ไม่ได้หวัง เพราะว่าไม่ได้หมดหวังไปนานแล้วนะคะ ก็ระหว่างที่นั่งรออยู่เนี่ย ก็ได้ยินเสียงจากด้านหลังบอกว่า คุณผู้หญิงคะกรุณาตามดิฉันมาค่ะดิฉันก็ลุกพรึบคุณสามีก็บอกว่า Amazing นะคะคือจากที่นางเป็นตัวบล็อกนักวอลเลย์เยอรมนีเก่านะคะที่ว่าตอนไปดูจิวเวลรี่เนี่ยทุกอย่างห้ามหมดอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็แพงนะคะนางรีบเข้าไปเลยค่ะนางบอกไปเลยเอาเลยนะคะเป็นกองเชียร์สุดฤทธิ์นะคะก็เลยวันนั้นก็คือ ได้น้องกระเป๋าตัวนี้ออกมานะคะแล้วก็ คือบอกได้เลยว่าวันนั้นเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจเป็นวันที่ช็อกมากนะคะขอบอกว่าช็อกจริงๆเป็นวันที่แบบเฮ้ยนี่มันเกิดขึ้นกับกูหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือวันนั้นนะคะดิฉันเอ๋อมากนะคะแล้วก็งงแล้วก็ดีใจมากด้วยนะคะ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าดิฉันได้กระเป๋าอะไรมานะคะแทนแทนนะคะวันนั้นที่ได้มาก็คือเจ้าตัวเบอร์กิ้นค่ะในไซส์30นะคะสี taupe แล้วก็เป็นอะไรสีทองนะคะแล้วก็ เป็นหนังโทโก้นะคะคือกลิ่นอะหอมมากนะคะคือ ถ้าเพื่อนๆได้เคยสัมผัสกระเป๋าที่เป็นหนังโทโก้เนี่ยจะรู้ว่ามันหอมเนี่ยน้ำมันหอมมากนะคะหนังเอฟซัมที่ว่าหอมแล้วหนังโทโก้เนี่ยคือฟุ้งค่ะกลิ่นฟุ้งนะคะแล้วก็หนังนุ่มนะคะคือ ประทับใจขอบอกว่าสมหวังนะคะ วันนั้นน่ะคืออย่างที่บอกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะไปซื้อนะคะคือมันดวงมันจะซวยค่ะนะคะคนเราเนี่ยมันจะซวยมันจะเสียเงินยังไงมันก็เสียคือต่อให้ไหว้พระขอพรอะไรยังไงนะคะ ถ้ามันไม่ใช่ดวงมันก็ไม่เสียเงินนะคะวันนั้นว่าแล้วนะคะขอออกจากบ้านตุ๊กแก่ถักนะคะตอนแรกเขาว่าจะไม่ออกนะคะพอออกไปปุ๊บเสียเงินเลยนะคะ หรือไม่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่านะคะตอนที่ดิฉันเนี่ยทำคลิปรีวิวน้องเคลลี่นะคะดิฉันได้บอก อธิษฐานไว้กับพระเจ้าเออร์เมสนะคะบอกว่าท่านขากรุณาส่งเบอร์กินมาให้ลูกด้วยเถิดนะคะเคลลี่ใช้ยากเหลือเกินนะคะท่านก็อาจจะได้ฟังวันนั้นนะคะได้รับรู้นะคะก็เลยโดนจิตโดนใจให้ SA ของดิฉันเนี่ยในวันนั้นนางเดินแบบเบลอๆเข้าไปหลังร้านนะคะแล้วก็หยิบใบนี้ออกมาให้ดิฉันนะคะ สรุปนะคะวันนั้นนางก็งงดิฉันก็งงนะคะก็เลยได้อะไรมาแบบงงๆนะคะ ก็นะคะจากการที่ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยนะคะก็เลยทำให้ดิฉันเนี่ยเกิดปัญหาตอนที่กำลังที่จะไปจ่ายเงินนะคะคือว่าบัตรดิฉันเนี่ยมันรูดไม่ผ่านค่ะรูดแล้วรูดอีกยังไงก็ไม่ผ่านนะคะทั้งๆที่มีวงเงินอยู่นะคะก็เลยต้องโทรไปที่ศูนย์บัตรนะคะเพื่อที่จะไป ชี้แจงเขาอะไรยังไงนะคะ แล้วเขาบอกมาว่าถ้าคุณจะใช้บัตรที่เกินจำนวนเงิน 5,000 หรือ 6,000 ยูโรเนี่ย ก็คือเราจะต้องโทรไปแจ้งเขาก่อน เขาจะได้เปิดอนุมัติเพื่อที่จะป้องกันการใช้บัตร โจรกรรมอะไรประมาณเนี้ยนะคะ อันนี้คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่เอ๋ออย่างดิฉันนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ถูกบ้านนอกนะคะ ซึ่งวันนั้นเนี่ยเกรงใจ SA มากนะคะ รอนานมากยืนอยู่ตรงนั้นประมาณ 30-40 นาทีนะคะ แล้วก็ลูกค้านางเนี่ยก็มาคนอื่นเนี่ยก็มารอนางอยู่นะคะ ซึ่ง อย่าทำพลาดนะคะ กรุณาเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เพราะว่าถ้าคุณเข้าไป แอร์เมส เนี่ยบอกได้เลยว่าเสียตังค์แน่นอนนะคะ เตรียมตัวเตรียมกระเป๋าไว้เลยนะคะ ส่วนข้อดีข้อเสียเนี่ยของกระเป๋าเบอร์กิ้นไซส์ 30 นะคะ ใช้แล้วดีไม่ดียังไงนะคะ ถ้าดิฉันว่างเนี่ยดิฉันก็จะคือทำคลิปวิดีโอรีวิวให้ดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยหรืออะไรยังไงนะคะ ก็คือถามมาได้เขียนไว้ด้านล่างนะคะ ตอนที่ดิฉันทำคลิปรีวิวน้องเบอร์กิ้นเนี่ยดิฉันจะตอบคำถามเหล่านั้นนะคะซึ่งนะคะวันนี้ดิฉันรู้สึกดีใจมากนะคะ ที่ดิฉันทำความตั้งใจได้สำเร็จนะคะ คือไม่ได้ตั้งใจที่จะได้แค่กระเป๋านะคะ เพราะดิฉันตอนแรกตั้งใจว่าตัวเองเนี่ยก่อน 40 นะคะ จะขอมีเคลลี่แล้วก็ขอมีเบอร์กิ้นสัก1ใบนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ แล้วก็ สมหวังอย่างที่ต้องการนะคะ คือทั้งความพยายามความตั้งใจนะคะ แล้วก็โชคด้วยนะคะ ช่วยเราทำให้เราเนี่ยได้น้องกระเป๋า2ใบนี้มานะคะ ส่วนอนาคตถ้าจะได้ใบอื่นมาอีกนะคะ ก็ถือว่าเป็นความซวยแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องทำงานอีกต่อไป แล้วก็เก็บตังค์ต่อไปนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าแต่ละใบเนี่ยการที่จะได้มาเนี่ยมันใช้เวลานะคะ แล้วก็มัน ใช้ความเครียดนะคะ ใช้กลยุทธ์จิตวิทยานะคะ ใช้เรื่องโชคลางของขลังอะไรมากมายนะคะ เข้ามาช่วยนะคะ กว่าเราจะได้แต่ละใบมานะคะ เพราะฉะนั้นรู้สึกเหนื่อยค่ะ แก่แล้วนะคะ ก็คือขอหยุดเท่านี้ก่อนนะคะ ถือหลักของ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ที่บอกว่า กินอยู่อย่างพอเพียงนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ ดิฉันก็มีเป้าหมายอื่นแทนนะคะ คือว่านะคะดิฉันต้องการที่จะเป็นอิสระทางการเงินนะคะ เพราะว่าคุณสามีเนี่ยมีแพลนไว้ว่าจะปลดเกษียณก่อนล่วงหน้าภายในอีก 2 ปีนะคะ แล้วก็ดิฉันเนี่ยก็จะ ปลดเกษียณตัวเองนะคะ หลังจากนั้นอีกประมาณ 4-5 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราจะต้องรู้จักเพียงพอแล้วก็รู้เป้าหมายว่าอะไรที่มันสำคัญต่อไปนะคะ เราต้องก้าวต่อไป แล้วก็พยายามที่จะระงับกิเลสของตัวเองให้ได้นะคะ ในความต้องการของพวกนี้มันเป็นของฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ได้จำเป็น คนเราเนี่ยมันต้องเดินต่อไปนะคะ มีเป้าหมายที่ใหญ่มากขึ้นแล้วก็ทำให้สำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการใช้กระเป๋าเนี่ย เราไม่ได้ถือใบทีหนึ่ง 3-4 ใบนะคะ อย่างเรามีความรักเนี่ยเราก็รักคนคนเดียวอยู่ตลอดเวลานะคะ กับสามีนี่ก็คือคบกันมา แต่งงานกันมา15 ปีแล้วนะคะ แล้วก็อย่างมีบ้านก็หลังหนึ่งก็พอนะคะ มีรถดีๆก็คือมีคันหนึ่งนะคะ ไม่ใช่แบบว่ามี 4-5 คันนะคะ กิเลสต้องตัดให้ได้ เราต้องหยุดตัวเองให้ได้นะคะ ในบางครั้งนะคะ ก็โอเคค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้นะคะ ภัยสงครามอะไรเนี่ย มันก็แบบทำให้คิดนิดนึงแบบเฮ้ย ถ้ามีกระเป๋าอยู่ที่บ้านกองอยู่ประมาณ 5 ใบ 10 ใบอย่างเงี้ย เกิดสงครามอะไรขึ้นมาดิฉันคงจะหนีแล้วก็เอากระเป๋าพวกนี้ไปไม่ได้นะคะ พกติดตัวไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เก็บเป็นเงินนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีอิสระภาพทางการเงินให้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ยามชราภาพไปอะไรยังไงเนี่ย เราก็จะได้มีปูพื้นฐานให้ตัวเองได้ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่ได้เห็น unboxing ของดิฉันนะคะ ในอนาคตถ้ามีอะไรเนี่ยอาจจะมา unboxing แต่ถ้า มีอะไรที่เป็นประโยชน์สาระเนี่ยดิฉันก็จะแวะเวียนมาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามนะคะ อาจจะชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะคะ ก็ ฝาก ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และขอบคุณที่ติดตามและรักกันนะคะ ทุกๆคลิป ขอบคุณค่ะ ถ้าไงเจอกันรอบหน้าสวัสดีนะคะ อุ๊ย เกือบลืมไปนะคะว่าข่าวอัปเดตของ แอร์เมส เนี่ยที่ดิฉันจะเอามาบอกเนี่ยก็คือว่าดิฉันได้อ่านใน Purse Forum นะคะ แล้วก็YouTube ท่านอื่นๆที่ทางยุโรปทางอเมริกาเนี่ยบอกว่าต่อไปนี้นะคะ ลูกค้าธรรมดาอย่างพวกเราเนี่ยนะคะ ที่ไม่ได้เป็น VIP นะคะ ก็จะได้กระเป๋า quota bag แค่คนละ 1 ใบเท่านั้นนะคะ ต่อปี จากเดิมนะคะที่จะได้ปีละ 2 ใบนะคะ ตอนนี้ก็คือเหลือแค่ใบเดียวนะคะ แล้วก็ ประวัติการซื้อเนี่ยตอนนี้มันลิงก์กันทั่วโลกแล้วนะคะ ก็คือทำให้เขาเนี่ยสามารถรู้ได้ว่า ปีนี้คุณได้กระเป๋าไปหรือยังนะคะ อันนี้พวกเราลูกค้าธรรมดาเนี่ยอาจจะไม่ต้องเดือดร้อนอะไรมากนะคะ แต่ว่าสำหรับ reseller ที่ซื้อแล้วก็เอาไปขายเนี่ย แล้วก็แบบไปหลายๆที่ไปหลายๆช็อปนะคะ อยู่ที่นี่แต่บินไปฝรั่งเศสไปซื้อแล้วก็เอาไปขายอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้เขาก็อาจจะลิงก์กันได้นะคะ แล้วก็จำกัดให้ได้แค่คนละ1ใบเท่านั้นนะคะ ก็ใช่ไม่ใช่ยังไงนะคะ คุณก็ลองไปถาม SA ของคุณกันดูนะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาบอกยืนยันกับดิฉันใต้คลิปวิดีโอไว้ด้วยว่าข้อมูลนี้ใช่ไม่ใช่อะไรยังไง แล้วก็ที่ประเทศไทยหรือว่าที่ประเทศอื่นๆเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราตามที่บอกเจอกันรอบหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แล้วก็ มีสุขภาพที่แข็งแรงรักแล้วก็คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ